วันนี้จะทำมันฉาบกินนะ เอาไว้ทานเล่นนะ หรือว่าเอาคนไหนถือศีลกินเจสามารถนำสูตรนี้ไปใช้ได้เลยนะ อร่อยกรอบนะคะ แล้วก็ทำง่ายด้วยเนาะ เก็บไว้ทานได้นานเลยนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราเริ่มเลยนะคะ ส่วนผสมไม่เยอะเลยทำง่ายมากนะอ่ะอันนี้เป็นมันเทศนะคะ ปอกเปลือกให้เรียบร้อยนะคะ500 กรัมนะ แล้วก็สไลด์นะคะ สไลด์ฝานออกมานะคะ ฝานแบบนี้แหละนะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามความชอบเลยนะ ตามความถนัดของเราเลยนะ แต่แนะนำว่าไม่หนานะคะ ถ้าเกิดหนาเวลาเราทอดแล้วมันจะยากนะคะ เนี่ยมันก็จะสไลด์ยากนิดนึงเนาะ อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวสไลด์ให้เสร็จนะคะ พอสไลด์เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตั้งกระทะค่ะ เอาที่กระทะกว้างๆนิดนึงนะคะ จะได้ทอดง่ายๆ ใส่น้ำมันลงไป ใช้น้ำมันค่อนข้างเยอะนิดนึงนะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทาง อ่อนนะคะอ่ะพอน้ำมันเริ่มร้อนเสร็จเรียบร้อยละ จะใส่เป็นอันนี้เป็นใบเตยนะคะขยำขยำขยำเพื่อให้น้ำมันหอมระเหยของใบเตยออกมานะคะเราจะทอดใบเตยก่อนเพื่อให้ได้กลิ่นหอมของใบเตยในน้ำมันเนาะอ่ะทอดแบบนี้นะคะ ทอดไปจนกว่าใบเตยของเราจะแห้งนะเราก็ขยำขยำขยี้แบบนี้หน่อยนะ เพื่อให้น้ำมันหอมระเหยออกมานะ พอเสร็จเรียบร้อยตักใบเตยออกแล้วทีนี้ใส่มันลงไปเลยค่ะ ก็ทอดไปนะคะ ไม่ต้องคนบ่อยนะ ก็ทอดเลยนะคะแบ่งใส่พอให้เต็มท่วมแบบนี้ก็ค่อยๆทอดไม่ต้องคนบ่อยนะ แค่กดๆให้เขาจมกับน้ำมันนิดนึงนะ พอทอดมาได้สักครึ่งทางนะคะ ในระหว่างนี้เขาจะยังไม่กรอบนะ แล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะนิ่ม เราก็เกลี่ยเขาประมาณนี้แหละ เกลี่ยเพื่อให้เขาไม่เกาะกันเฉยๆนะคะ ไม่ต้องไปคนอะไรแบบรุนแรงขนาดนั้นนะคะ ก็เกลี่ยเกลี่ยเพื่อให้เขาแยกออกจากกันนะคะ พอทอดได้ที่เขาจะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมความเดือดของน้ำมันจะหายไปนะ แบบนี้ก็ถือว่า ใช้ได้ละนะ ถ้าเกิดว่ายังมีฟองอากาศอยู่เดี๋ยวมันจะไม่กรอบนะ แล้วก็ใส่ตะแกรงพักให้สะเด็ดน้ำมันไว้นะคะ ในระหว่างรอพักนะใส่ทำน้ำตาลเคลือบกันนะคะ ใส่น้ำตาลลงไป100 กรัมก็พอนะ น้ำเปล่าสัก1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วทีนี้เราก็ใส่เกลือป่นนะ เกลือป่นก็ครึ่งช้อนชานะคะ ใส่ลงไปนะ สัก2หยิบมือโดยประมาณนะคะ แล้วทีนี้ก็คนคนนะคนแบบนี้แหละนะ จนกว่าน้ำตาลจะเดือดเป็นฟองแบบนี้เห็นไหมเป็นเราต้องเป็นฟองแบบนี้นะอ่ะถึงจะใช้ได้นะ ถ้าเกิดไม่เป็นฟองเดี๋ยวมันจะไม่เซ็ตตัวนะ มันจะเหนียวเนาะอ่ะเสร็จก็นำมันเทศของเรามาใส่ได้เลยนะ คลุกให้ทั่วถึงนะคะ คลุกไปแบบนี้แหละ ค่อยๆช้อนเอาข้างล่างขึ้นข้างบนแบบนี้นะอ่ะก็เราจะช้อนข้างล่างขึ้นข้างบนแบบนี้เรื่อยๆ จนกว่า น้ำตาลของเราจะแห้งนะ พอน้ำตาลแห้งก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็ยกออกจากเตาได้เลยนะคะ เราใช้ไฟอ่อนๆนะ เวลาทำเนี่ย ก็ทีนี้ก็รอให้เย็นก็เก็บใส่ภาชนะเรียบร้อยนะคะ โอเค งั้นแม่โอจบคลิป สวัสดีค่ะ